แฟนเก่าคนโปรดของเฮียเหนือ บทที่ สิบสาม อภิชยาลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนสายของวันต่อมา พร้อมรู้สึกอ่อนเพลียเล็กน้อย ราวกับว่าเพิ่งจะหลับไปได้ไม่นาน และเมื่อเธอพลิกตัวไปทางด้านข้างก็พบเข้ากับวายุที่กำลังนอนหลับอยู่ข้างๆ เขาสวมชุดนอนสีเทาตัวใหญ่ ผมสีดำเข้มเซอเล็กน้อยจากการนอนหลับ ใบหน้าหล่อเหลาดูสงบและผ่อนคลาย ริมฝีปากอิ่มเอิบสีชมพูของเขากำลังเผยอยิ้มเล็กน้อย ราวกับเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา ตอนหลับก็น่ารักดีนี่นาหญิงสาวเอ่ยออกมาเสียงแผ่ว เธออดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาด้วยความรู้สึกเอ็นดู พลางยื่นมือไปลูบใบหน้าของเขาอย่างอ่อนโยน บอกตามตรงว่าเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างเฮียเหนือกับเธอจะกลับมาดีเหมือนเดิมได้อีกครั้ง ทั้งที่ก่อนหน้านี้เรื่องราวระหว่างพวกเราดูเหมือนจะไม่มีวันที่จะวนกลับมาเจอกันอีกได้ และตัวเธอเองก็คิดไว้แล้วว่าจะไม่มีวันที่จะกลับมาเจอหน้าเขาอีกอย่างแน่นอน แต่ทว่าทุกอย่างกลับไม่เป็นไปอย่างที่คิด เพราะตอนนี้ข้างกายของเธอมีเขานอนอยู่ข้างๆ และมันก็ไม่ใช่เพียงแค่ความฝัน น่ารัก แล้วรักไหมครับ จู่ๆคนที่เธอคิดว่ากำลังหลับอยู่ ก็ลืมตาขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อน เขาจับข้อมือของนับสองเอาไว้ ก่อนจะจูบลงที่หลังมือของเธออย่างอ่อนโยน รักค่ะ ว่าแต่เฮียตื่นนานแล้วหรือคะ อภิชยาพยายามเปลี่ยนประเด็น แต่ทว่ากลับถูกเรียวแข็งแกร่งดึงเข้าไปกอด ราวกับว่าเธอเป็นเพียงตุ๊กตาตัวหนึ่ง วายุจุบไปที่หน้าผากของคนตัวเล็กด้วยความรู้สึกหมั่นเคี้ยว โอ้ย ทำไมหนูถึงได้น่ารักขนาดนี้เนี่ยหืม น่ารักแล้วรักหรือเปล่าคะ เสียงหวานเอ่ยถามกลับอย่างออดอ้อน พลางชี้นิ้วชี้แตะไปที่ปลายจมูกโด่งของเขาอย่างหยอกล้อ ทำเอาชายหนุ่มถึงกับเขินจนเสียอาการ ฝ่ามือหนารูปกลุ่มผมนุ่มอย่างทนุถนอม พลางกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น คนเราสามารถตกหลุมรักผู้หญิงคนเดิมซ้ำๆได้ เขาเพิ่งเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งก็วันนี้ รักสิครับ เฮียรักนับสองที่สุดเลย วายุขับแลมโบกินีคู่ใจไปตามเส้นทางคดเคี้ยวที่ทอดตัวไปตามแนวภูเขาด้วยใบหน้าที่อิ่มเอมเต็มไปด้วยความสุข ต่างจากหญิงสาวที่อยู่เบาะข้างคนขับที่กำลังนั่งกอดอกด้วยใบหน้าบึ้งตึง สองครับ หนูยังไม่หายงอนเฮียอีกหรอ เสียงนุ่มทุ้มเอ่ยถามคนตัวเล็ก ขณะที่ตัวเขาเองนั้นก็จับจ้องไปยังถนนเบื้องหน้า จุดมุ่งหมายที่เขาจะพานับสองไปก็คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่ตามที่ได้บอกกับเธอไปเมื่อวาน ไหนเฮียบอกว่าขอแค่รอบเดียวไงคะ อภิชยาเอ่ยปากบ่นอย่างแง่งอน เพราะเขามัวแต่ยุ่มย่ามอยู่กับร่างกายของเธอไม่เลิก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมายันอาบน้ำเสร็จ เรียกได้ว่าเขาลากเธอไปทำจนเกือบทุกพื้นที่ภายในห้อง คำว่าขอแค่รอบเดียวของผู้ชายคนนี้มันเชื่อถือไม่ได้ ใจคอกะจะให้เธอคลานลงจากเตียงเลยรู้ยังไง แต่ตอนนั้นเฮียก็เห็นหนูครางมีความสุขดีนะเฮียก็นึกว่าชอบคำตอบของเขาทำเอาอภิชยาถึงกับอ้าปากค้างไปต่อไม่ถูกเธอไม่รู้ว่าควรสรรหาคำไหนมาด่าเขาดีจึงทำได้เพียงเงื้อมือขึ้นและฟาดลงที่เรียวแขนกำยำของเขาจนเกิดเสียงดังเพียทะลึ่งบ้านรัตนกิจโกศลวายุใช้เวลาไม่นานก็ขับรถมาถึงบ้านของพ่อและแม่โดยที่เขามาถึงก่อนเวลาราวครึ่งชั่วโมงอภิชยารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอจะได้พบกับพ่อและแม่ของเฮียเหนือในฐานะแฟนของเขาไม่ใช่เลขาสองครับหนูไม่ต้องกังวลนะแม่ของเฮียจะต้องชอบหนูแน่นอนเฮียมั่นใจ เขาพูดขึ้นให้กำลังใจคนตัวเล็กที่ตอนนี้ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล ค่ะเธอยิ้มให้เขาเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับไปเพียงสั้นๆอภิชยาเปิดประตูก้าวลงจากรถและมองไปยังบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าบ้านหลังนี้ดูโออาและหรูหรามีสวนหย่อมที่เต็มไปด้วยไม้ดอกและไม้ประดับเป็นการบ่งบอกว่าพวกมันได้รับการดูแลอย่างดี ตาเหนือมาแล้วเหรอลูกคุณหญิงทอฝันเอ่ยขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่น ครับแม่วันนี้ผมพานับสองมาด้วยครับวายุพูดขึ้นพลางกุมมือคนตัวเล็กไว้แน่นภาพที่เห็นทำเอาคุณหญิงทอฝันรู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อยร้อยวันพันปีลูกชายของเธอไม่เคยพาสาวที่ไหนมาบ้านครั้งล่าสุดที่ตาเหนือพาหนุ่มม่านฟ้ามาที่นี่คือกี่ปีที่แล้วเธอเองก็จำไม่ได้สวัสดีค่ะคุณหญิงอภิชยายกมือไหว้ผู้ใหญ่อย่างนอบน้อมสวัสดีจ้าฉันดีใจที่ได้เจอหนูเลขาคนสวยอีกครั้งนะคะหญิงมากวัยตอบกลับด้วยท่าทีเป็นมิตรก่อนจะเอ่ยชวนให้ทั้งคู่เข้ามาด้านในบ้านเข้ามาคุยกันด้านในบ้านดีกว่าค่ะอภิชยาพร้อมด้วยวายุจึงเดินตามผู้หญิงทอฟานเข้าไปภายในบ้านและเมื่อเข้ามาในบ้านก็พบกับห้องนั่งเล่นกว้างขวางที่ถูกตกแต่งอย่างหรูหรามีโซฟานุ่มสบายและโต๊ะกลางที่ทำจากไม้มะฮอกกานี เดินทางกันมาเหนื่อยๆนั่งพักดื่มน้ำกันสักหน่อยเถอะเนาะคุณหญิงทอฝันเอ่ยขึ้นก่อนจะหันไปสั่งสาวใช้ที่เมื่อหลายเดือนก่อนเจ้าวายุเป็นคนส่งมาที่นี่ ชะเอมจ้ะไปเอาน้ำมาให้คุณเหนือกับคุณเลขาเร็วค่ะคุณท่านชะเอมค้อมศีรษะเล็กน้อยก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องครัวด้วยท่าทีสงบนิ่งไม่นานก็เดินกลับมาพร้อมกับแก้วระเหยือกน้ำเย็นขอบคุณค่ะอภิชยากล่าวแต่ทว่าชะเอมกลับไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาสบตาเธอเลยสักนิดหญิงสาวเดินไปหยุดอยู่ที่ตรงมุมห้องอย่างสงบเสงี่ยมและเงียบฟังเพื่อรอคำสั่งจากเจ้านายเท่านั้นหากถามว่าเธอยังรักคุณลมเหนืออยู่ไหมก็ต้องตอบว่ารักหากถามว่าเกลียดชังนับสองอยู่ไหมก็ต้องตอบว่าเกลียดแต่เธอคงไม่คิดที่จะไปข้องเกี่ยวอะไรกับทั้งสองคนอีกแล้วเพราะก่อนที่จะออกมาจากวิลล่าของคุณลมเหนือป้าลำดวนได้บอกกับเธอไว้ว่าคนเราแข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้หรอกเธอเป็นเพียงแค่สาวใช้เกิดมาในครอบครัวที่ต่ำต้อยตั้งแต่เกิดการศึกษารวมถึงหน้าตาก็ไม่มีสิ่งใดที่เหมาะสมกับคุณลมเหนือเลยสักนิดแม้ว่าเธอจะยังรักเขาอยู่เต็มหัวใจ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าระหว่างเธอและเขามันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ตาเหนือ แม่คิดว่าลูกคงมีเรื่องที่อยากจะพูดกับแม่ใช่ไหม คุณหญิงทอฝันเหลือบไปมองเลขาคนสวยของลูกชาย ก่อนจะหันกลับมาคุยกับเขาอย่างคนที่รู้ทัน ครับแม่ แม่เข้าใจถูกต้องแล้ว วายุตอบกลับด้วยสีหน้าปื้นยิ้มพลางกุมมือของนับสองอย่างเปิดเผย วันนี้ผมไม่ได้พาสองมาในฐานะเลขาของผม แต่ผมตั้งใจพาเธอมาแนะนำกับครอบครัวเรา ว่าเธอคือคนที่ผมรักครับ หญิงวัยกลางคนที่ได้ยินดังนั้นก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ในที่สุดเจ้าลูกชายคนโตของเธอก็มีวันนี้กับเขาสักที เธอคิดว่าชาตินี้จะไม่มีโอกาสได้อุ้มหลานซะแล้ว ขอบคุณหนูนับสองจริงๆ ที่มาช่วยสานฝันให้คนแก่อย่างเธอ แม่คิดไว้แล้วเชียว แม่หมายความว่ายังไงหรอครับ วายุยังขอถามด้วยความสงสัย เขาไม่เคยเล่าเรื่องนับสองให้แม่ฟังมาก่อน เรื่องที่เขาเคยคบกับเธอก็มีเพียงแค่ไอ้หนาวที่รู้ ส่วนคนในบ้านคนอื่นไม่มีใครรู้เลยสักคน แม่รู้ว่าหนูมีใจให้น้อง ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกที่งานเลี้ยงวันเกิดคุณพ่อแล้ว สายตาแกมันบอกแบบนั้น คุณหญิงทอฝันเอ่ยขึ้นด้วยท่าทางสบายๆ ก่อนจะหันไปคุยกับว่าที่ลูกสะใภ้อย่างอารมณ์ดี อะไรดลใจให้หนูมาเลือกลูกชายแม่เนี่ยหืมคนดีๆมิถมเทไป อ้าวแม่ครับ นี่ลูกแม่นะ ก็นั่นน่ะสิฮะ อภิชยาตอบกลับอย่างมีอารมณ์ขัน หนูก็ด้วย เฮียเสียใจนะ คนตัวใหญ่พูดขึ้นพลางเบะปากอย่างแง่งอน การกระทำของเขาทำเอาสองสาวถึงกับหลุดหัวเราะออกมาด้วยความรู้สึกเอ็นดู แสงแดดในเที่ยงวันสาดส่องลงมายังคฤหาสน์หลังใหญ่ของตระกูลรัตนกิจโกศล ขณะที่อภิชยาเดินตามหลังวายุเข้ามาในห้องอาหารอันกว้างขวาง หญิงสาวรู้สึกเกรงเล็กน้อย เมื่อสายตาของทุกคนในครอบครัวของเขาจับจ้องมาที่เธอ โต๊ะอาหารขนาดใหญ่ถูกจัดเตรียมไว้อย่างหรูหราด้วยอาหารไทยรสเลิศหลากหลายเมนู คุณหญิงทอฝันส่งยิ้มต้อนรับเธออย่างอบอุ่น ยินดีต้อนรับค่ะลูก คุณหญิงกล่าวต้อนรับว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อภิชยาค้อมศีรษะเล็กน้อยก่อนจะนั่งลงข้างๆวายุ ผู้ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของเธอ ที่นั่งตรงหัวโต๊ะเป็นของคุณปิติพัฒน์ชายวัยกลางคนท่าทางสง่างาม ถัดมาด้านขวามือของท่านก็คือคุณหญิงทอฝัน และคนที่นั่งถัดจากท่านอีกที่ก็คือเฮียหนาว น้องชายฝาแฝดของเฮียเหนือ ทานอะไรดีคะ คุณหญิงทอฝันเอ่ยถามว่าที่ลูกสะใภ้ยังใส่ใจ มีอาหารที่ชอบเป็นพิเศษไหม อะไรก็ได้ค่ะ อภิชยาตอบอย่างเกรงใจ หนูทานได้หมดค่ะ นวลจ๊ะ ตักข้าวได้เลยจ้ะ หญิงวัยกลางคนสั่งให้แม่บ้านตักข้าวสวยร้อนๆใส่จานของทุกคนบนโต๊ะ จากนั้นช่วงเวลาของครอบครัวก็ได้เริ่มต้นขึ้น ว่าไงเจ้าตัวดีไหนบอกว่าไม่อยากมีเมีย คุณปิติพัฒน์เปิดประเด็นขึ้นมาก่อน เฮมันที่นั่งกินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามจึงเงยหน้าขึ้นมาเพื่อรอฟังคำตอบจากปากผู้เป็นพี่ชาย แม่พ่อครับ คนเรามันเปลี่ยนกันได้ วายุตอบกลับอย่างติดตลกก่อนจะหันมายิ้มให้กับคนตัวเล็กที่นั่งอยู่ด้านข้าง
ตอนนี้ผมอยากมีเมียแล้วครับ
คำตอบของเขาทำเอาอภิชยาเกือบสำลักข้าว ตัวเธอเองยังรู้สึกเกรงไม่หาย ที่ได้มาร่วมโต๊ะอาหารกับคนระดับคุณปิติพัฒน์กับคุณหญิงทอฝัน แต่ดูแฟนตัวดีของเธอสิ เขาเล่นพูดคำว่าเมียออกมาอย่างหน้าตาเฉย ถึงเขาไม่อาย แต่เธอรู้สึกอายยังบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าคุณพ่อของเขาจะคิดยังไง ท่านอาจจะไม่ชอบเธอก็ได้
บ้าไอ้นี่ วันนี้แกพูดถูกใจพ่อจริงๆ
ชายวัยกลางคนตบโต๊ะอย่างชอบใจ เห็นทีว่าเขาจะมีโอกาสได้อุ้มหลานเหมือนคนอื่นเขาสักที
ว่าแต่แกล่ะเจ้าหนาว เมื่อไรจะพาแฟนมาแนะนำให้พ่อรู้จักบ้าง ผมยังไม่เรียกครับพ่อ ถ้าจะมีเดี๋ยวก็มีเองนั่นแหละ
เหมันตอบกลับเสียงเรียบ ก่อนจะก้มหน้าตักข้าวเข้าปากยังไม่ใส่ใจคำพูดของผู้เป็นพ่อ
อยู่แต่ในไร่กับโรงบ่มไวน์เองจะเอาเมียมาจากไหนวะ ใจคอจะนอนกอดต้นองุ่นจนตายหรือไง ช่างหัวผมเถอะน่ายังไงไอ้เหนือมันก็พาแฟนมาบ้านเรานี่ไง อ้าวไอ้นี่
เอาหน้าคุณคะ เดี๋ยวหนูนับสองจะตกใจเอานะ คุณหญิงทอฟานที่เห็นท่าไม่ค่อยดี จึงรีบเอ่ยปรามขึ้นมาเสียก่อนด้วยกลัวว่าสามีกับลูกชายจะเถียงกันบนโต๊ะอาหารให้อับอาย ขายขี้หน้าว่าที่ลูกสะใภ้ตั้งแต่วันแรก อภิชยาทานอาหารอย่างช้าๆ พลางนั่งฟังประโยคสนทนาระหว่างพ่อลูกบ้านนี้ ระหว่างนั้นวายุก็คอยดูแลเธออย่างเอาใจใส่ คอยตักอาหารและเติมน้ำให้เธออยู่เสมอ หญิงสาวรู้สึกประหลาดใจกับความอบอุ่นและเป็นกันเองของครอบครัวรัตนกิจโกศล พวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานและเป็นกันเองกว่าที่คิด เธอได้เห็นอีกด้านหนึ่งของครอบครัวระดับมหาเศรษฐีว่าเบื้องหลังจากการทำงาน แม้ในตอนแรกเธอคิดว่าบรรยากาศจะอึดอัดเต็มไปด้วยกฎระเบียบมากมาย แต่ดูเหมือนว่าเธอจะคิดไปเองทั้งนั้น ยังไงเสียพวกเขาก็ยังคงเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ยังคงเป็นพ่อและแม่ของลูกชายทั้งสอง ในที่สุดมื้ออาหารของครอบครัวก็จบลง วายุจูงมือแฟนสาวคนสวยออกมาจากบ้านอย่างอารมณ์ดี โดยที่พ่อและแม่ของเขาก็เดินออกมาส่งลูกๆด้วยเช่นกัน
เดินทางกลับดีๆนะลูก
คุณหญิงทอฝันโอบกอดลูกชายทั้งสองคนด้วยความรัก แม้จะรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เห็นหน้าพวกเขาทุกวัน เหมือนตอนที่ทั้งคู่ยังเป็นแค่เด็กน้อย แต่เมื่อได้เห็นว่าลูกชายคนสำคัญทั้งสองเติบโตมาอย่างดี ตัวเธอเองก็อดที่จะภูมิใจไม่ได้ แม้วันนี้จะต้องจากกันไป แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพวกเขาก็ต้องกลับมากินข้าวกับเธออีกครั้งอย่างแน่นอน
ไว้มาทานข้าวด้วยกันอีกนะคะลูก
หญิงวัยกลางคนหันมาคุยกับว่าที่ลูกสะใภ้คนโตของบ้านด้วยความเอ็นดูขอบคุณค่ะคุณหญิง อภิชยาตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
หนูก็ยินดีมากๆเลยค่ะ คุณหญิงอะไรกัน เราคนกันเอง เรียกแม่สิคะ
ค่ะ คุณแม่
โอ้ย ตาเหนือดูสิน้องน่ารักมากเลยลูก
คุณหญิงทอฝันหันไปคุยกับลูกชายคนโตด้วยสีหน้าตื่นเต้น อันที่จริงตัวเธอเองก็ใฝ่ฝันไว้เหมือนกันว่าอยากจะมีลูกสาวสักคน แต่อายุอานามก็ร่วงเลยมาจนป่านนี้แล้ว ความฝันที่อยากจะมีลูกสาวเลยต้องพับเก็บเอาไว้ และไปหวังกับลูกสะใภ้แทน
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับแม่
สองแม่ลูกเข้ากันดีเป็นปีเป็นครยแต่นับสองนี่สิเขินจนหน้าแดงลามไปจนถึงใบหูแล้ว หลังจากวันแรกที่ได้ไปกินข้าวกับครอบครัวของเฮียเหนือ กลายเป็นว่าทุกอาทิตย์ที่เขาจะต้องกลับไปรับประทานอาหารกับครอบครัว เฮียเหนือก็มักจะพาเธอไปด้วยเสียทุกครั้ง จนตอนนี้อภิชยากับคุณแม่ก็เริ่มสนิทและพูดคุยกันมากขึ้นกว่าวันแรกเป็นไหนๆตัวเขาเองที่เป็นลูกชายเห็นเมียกับแม่สนิทกันดีก็รู้สึกสบายใจไปด้วย
สองครับเดี๋ยวเย็นนี้เฮียจะออกไปคุยเรื่องธุรกิจกับไอ้เอกไอ้เคนนะ
วายุละสายตาจากกองเอกสารก่อนจะหันไปคุยกับคนตัวเล็กที่กำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่ที่โซฟากลางห้องไม่มีอยู่ในตารางนี่คะหรืองานนี้ไม่เกี่ยวกับรีสอร์ทหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาเอ่ยถามกลับด้วยความสงสัยมิว่าจะด้วยฐานะอะไรเธอก็อยากรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับเขาทั้งนั้น
งานนี้เกี่ยวกับธุรกิจอื่นครับเฮียทำร่วมกันกับเพื่อนๆ
แล้วจะกลับไปกินข้าวพร้อมสองไหมอภิชยาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบอันที่จริงวันนี้เธอนัดกับเขาไว้แล้วว่าจะกินข้าวด้วยกันถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะกินข้าวด้วยกันทุกวันและทุกมื้ออยู่แล้วก็ตามแต่วันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเธอจะเป็นคนลงครัวทำอาหารเย็นให้เขาเองกับมือ
เฮียจะรีบไปรีบกลับมากินข้าวพร้อมหนูครับ
เมื่อได้ยินดังนั้นหญิงสาวก็พยักหน้าเล็กน้อยอย่างเข้าใจในเมื่อเขาบอกว่าจะกลับมาก็คือต้องกลับมาเพราะตัวเธอเองก็ไม่ใช่คนจู้จี้จุกจิกและไม่ชอบทำตัวเป็นเจ้าชีวิตใครถึงเฮียเหนือจะเป็นแฟนแต่เขาก็มีชีวิตมีสังคมของเขาในส่วนนี้เธอก็พอจะเข้าใจได้แต่สิ่งเดียวที่เธอกังวลก็คือเรื่องผู้หญิงหญิงสาวได้แต่หวังว่าเขาจะไม่ทำลายความเชื่อใจและโอกาสที่เธอมอบให้เพราะหากเป็นอย่างนั้นชาตินี้ทั้งชาติเราทั้งสองคนก็ไม่ต้องมาพบเจอกันอีกเฮโรคราบชั้นสามณห้องทำงานของเอกภพวายุราชานนท์พร้อมด้วยเอกภพกำลังนั่งคุยกันอย่างสนุกสนานหนึ่งในหัวข้อหลักของวันนี้ก็คือเรื่องธุรกิจผับบาร์ที่พวกเขาหุ้นกันเปิดส่วนหัวข้อรองก็คงไม่พ้นเรื่องที่ไอ้เหนือมันคืนดีกับน้องนับสองแล้ว
แบบนี้ก็ต้องฉลองสิวะ
เอกภพพูดขึ้นพลางรินเหล้าชั้นดีใส่แก้วให้เพื่อนรักทั้งสอง
เอาไว้ค่อยฉลองวันหลังก็แล้วกันว่ะวันนี้กูมีนัดกับสองแล้ว
วายุกระดกเหล้าที่เพื่อนเพิ่งรินให้แบบรวดเดียวหมดแก้วก่อนจะขอตัวกลับบ้านเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้ว
อะไรวะกลัวเมียนี่วะ
ราชานนท์หนุ่มตาฟ้าของกลุ่มเอ่ยแซวก่อนจะยกแก้วขึ้นจิบเพียงเล็กน้อยด้วยท่าทีสบายๆ
กลัวที่ไหน เขาเรียกว่าเกรงใจเว้ย
ร่างกำยำลุกขึ้นก่อนจะเปิดประตูเดินออกไปจากห้อง ขณะที่จะเดินออกไปนั้น เขาก็ไม่ลืมที่จะหันมาทักถามเพื่อนรักทั้งสองที่ยังนั่งดื่มกันต่อในห้อง
กูกลับบ้านไปหาเมียก่อนนะ พวกคนไม่มีเมียอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
เมื่อพูดจบเขาก็ปิดประตูและเดินออกไปเหลือไว้เพียงเอกภพและราชานนท์ที่หันมายักไหล่ใส่กันด้วยท่าทีไม่ยี่หระวายุเดินกลับมาที่แลมโบกินีคู่ใจทำเอาหลายคนที่ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าผับหันมามองเป็นตาเดียวกันภาพของชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเดินไปขึ้นรถคันโหรูราคาหลายสิบล้านเป็นอะไรที่ดึงดูดสายตาสาวๆได้อย่างดีรวมถึงผู้ชายด้วยกันก็ไม่เว้น
คุณเหนือหรือเปล่าวะแม่งเท่จัดเลยเออเขาเป็นเพื่อนของเจ้าของผับนี้ไงเชื่อดิว่าเขาก็คงหุ้นกันทำนั่นแหละ
เสียงสุบซิบจอใจดังขึ้นแต่ทว่าวายุไม่ได้ใส่ใจเพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาถูกพูดถึงชายหนุ่มสตาร์ทรถเตรียมจะขับกลับบ้านแต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเรียกเข้าดังขึ้นใบหน้าคมคายจ้องมองรายชื่อที่โทรเข้ามาก่อนจะขมวดคิ้วเล็กน้อยเพราะเบอร์ที่โทรเข้ามานั้นคือเบอร์ของน้ำหวานผู้หญิงที่เขาเลิกติดต่อไปเมื่อห้าเดือนก่อนบอกตามตรงว่าเขารู้สึกไม่สบายใจเลยสักนิดแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจกดรับสายและรอฟังสิ่งที่คนปลายสายต้องการจะพูดเพราะหากเป็นคำพูดไร้สาระเขาจะได้กดตัดสายมันเสียตั้งแต่ตอนนี้ เฮียเหนือคะ เฮียมาหาหวานหน่อยได้ไหมคะ เสียงของปลายสายสั่นเครือเหมือนคนกำลังร้องไห้บอกตามตรงว่าเขาก็รู้สึกเห็นใจอยู่เหมือนกันความรู้สึกของน้ำหวานที่มีต่อเขาเป็นยังไงเขาเองก็รู้ดีแต่ทว่าตอนนี้เขาคงจะไปหาเธอไม่ได้เพราะว่าเขาไม่อยากให้นับสองต้องผิดหวัง
ขอโทษนะหวานแต่พวกเราจบกันตั้งนานแล้วนะผมคงไปหาคุณไม่ได้หรอก
วายุตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบหวานท้องค่ะคำพูดเพียงสั้นๆของน้ำหวานทำเอาวายุถึงกับช็อกจนพูดอะไรไม่ออกเหมือนกับโลกของเขาหยุดหมุนไปชั่วขณะความเครียดและความกังวลถาโถมเข้ามาในหัวใจเขาเพิ่งคืนดีกับนับสองได้ไม่เท่าไหร่ก็มีเรื่องให้บ้านแตกอีกแล้วฝ่ามือหนานวดคลึงขมับตัวเองด้วยความเครียดก่อนจะกลั้นใจตอบกลับไปในที่สุด
หวานคุณอย่ามาล้อเล่นนะผมไม่ตลกด้วย
หวานพูดจริงค่ะหวานตั้งท้องลูกของเฮียเหนือได้ห้าเดือนแล้ววายุนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งตอนนี้เขามีเรื่องมากมายให้คิดจนหัวแทบจะระเบิดเขานึกย้อนกลับไปเมื่อครั้งสุดท้ายที่เจอกับน้ำหวานตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เขารับนับสองเข้ามาทำงานพอดีซึ่งก็ตรงกับเดือนกุมภาพันธ์หากนับจากตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณห้าเดือนพอดี
แต่ผมป้องกันตลอดนะ
วายุพยายามหาข้อโต้แย้ง วันนั้นเฮียเมามากนี่คะ คงจะจำอะไรไม่ได้คำตอบของน้ำหวานยิ่งทำให้ความหวังของวายุมืดดับลงเขาพยายามขุดคุยทุกความทรงจำทั้งหมดที่มีออกมาแต่มันก็มืดมนเสียเหลือเกินมองไม่เห็นทางออกเลยสักนิดมาหาหวานหน่อยนะคะ ไม่สงสารหวานก็สงสารลูกเถอะนะ ถ้าวันนี้เฮียไม่มาหวานจะไม่ขอมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ยังไงชีวิตหวานมันก็ไร้ค่า ไม่มีใครต้องการอยู่แล้ว วาโยที่ได้ยินอย่างนั้น ความตึงเครียดก็ยิ่งทวีคูณ เขาไม่แน่ใจว่าในท้องของน้ำหวานเป็นลูกของเขาจริงหรือเปล่า แต่เขาจะไม่ปล่อยให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมาจบลงพร้อมกับเด็กในท้องแบบนี้ไม่ได้ ใช่หรือไม่ใช่ก็คงต้องพาไปตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ตอนนี้เขาจำใจต้องขับรถไปหาน้ำหวานที่คอนโดเสียก่อน อย่างน้อยก็เพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่าเธอท้องจริงๆ ไม่ใช่แกล้งท้องเพื่อเรียกร้องความสนใจ
คุณรออยู่คอนโดนั่นแหละ อย่าทำอะไรโง่ๆ
เขาพูดยังไม่ทันขาดคำ สายก็หลุดไปเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อเขาพยายามจะกดโทรกลับหาน้ำหวาน ถึงได้พบว่าโทรศัพท์ของเขาแบตหมดไปซะแล้ว
โอ้ย แม่งเอ้ย
วายุสบถออกมาอย่างไม่สบอารมณ์ ก่อนจะมุ่งหน้าขับรถไปยังคอนโดของน้ำหวานในทันที อภิชยาเตรียมทำกับข้าวที่ล้วนแล้วแต่เป็นเมนูโปรดของเฮียเหนือไว้เต็มโต๊ะ วันนี้เธอเข้าครัวตั้งแต่หัววัน ยืนทำนั่นทำนี่จนปวดขาไปหมด เธอถ่ายรูปอาหารที่น่ากินเหล่านี้ส่งไปในไลน์ของเขาด้วยสีหน้าอิ่มเอมใจ แต่ทว่าสิบนาทีผ่านไป เขาก็ยังไม่เข้ามาอ่านข้อความของเธอ หญิงสาวขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะพิมพ์ข้อความไปหาเขาอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ นับสอง เฮียเหนือ ตอนนี้ขับรถออกมาหรือยังคะ ทุกอย่างโอเคดีใช่ไหม เธอส่งข้อความทิ้งไว้ ก่อนจะเดินขึ้นห้องไปอาบน้ำแต่งตัว แต่ก่อนที่เธอจะอาบน้ำนั่นก็ได้ทำการเปิดเสียงโทรศัพท์ให้ดังที่สุด เผื่อว่าเขาส่งข้อความตอบกลับมา เธอจะได้รับรู้และไม่ต้องเป็นห่วง อภิชยาใช้เวลาอาบน้ำแต่งตัวราว ยี่สิบ นาที จนกระทั่งเดินกลับลงมานั่งรอที่โต๊ะกินข้าว เฮียเหนือก็ยังไม่เปิดอ่านข้อความที่เธอส่งไป หญิงสาวจึงตัดสินใจที่จะกดเบอร์โทรหาเขาไป แต่สิ่งที่ได้ยินกลับเป็นเสียงจากระบบฝากหมายเลขโทรกลับ กับข้าวบนโต๊ะตอนนี้เย็นชืดไปหมดแล้ว เธอพยายามโทรหาเฮียเหนืออยู่หลายสาย แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ด้วยความรู้สึกกังวล เธอจึงไปขอเบอร์พี่เอก เพื่อนสนิทของเฮียเหนือจากคุณสิงห์ และกดโทรหาด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดี
ฮัลโหลครับ
พี่เอกคะ หนูนับสองเองนะ
อ๋อครับครับ ว่ายังไงเอ่ย
เฮียเหนือออกมาแล้วหรือยังคะ สองติดต่อไม่ได้เลย
อ้าวไอ้เหนือมันกลับไปนานแล้วนะ มันบอกว่าวันนี้มีนัดกับสองนี่ มันเลยรีบกลับ
พี่ สองจะทำยังไงดี สองติดต่อเฮียเหนือไม่ได้เลย อภิชยาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธอกลัวเหลือเกินว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเขา ถ้าหากว่าเขาเป็นอะไรขึ้นมา เธอคงรับไม่ไหว
นับสองใจเย็นๆนะ เดี๋ยวพี่กับไอ้เคนจะช่วยตามหามันเอง หนูรออยู่ที่บ้านก่อนนะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เธอกดวางสายด้วยสีหน้าไม่สู้ดี พลางปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มอย่างลวกๆ ก่อนจะยกมือขึ้นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอร้องล่ะ อย่าให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเฮียเหนือเลยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่องนิยายเสียงคลับคนรักนิยายด้วยนะคะ